ได้ฟังความฝัน ของภรรยา ผัวเองก็มา ครุ่นคิด ฝันดีหรือร้าย ยังคล้องจิต ผัวเองก็คิดไว้วัน จึงบอกเมียสาว อย่าช้า ไปให้โหร่าง ทำนาย ไปให้โหร่าง ทำนาย ถึงบ้านโหนแกละ เลยเล่าความบอกไป
โหนบอกยังทายไม่ได้หรอกท่าน
อะไรนะ
ยังทายยังทายไม่ได้หรอกท่าน
เป็นยังไง
จะต้องเป็นไปตามขั้นตอน ครูเขา ได้สอนบอกตน
เรื่องอะไร
สำคัญเลยนะ เรื่องค่ากำนน
แน่
เป็นตำราโหนผมนั้น จะให้ ผมทายทำนายทัก
มันละจะแพงมากกันไหม
ดูสีหน้าสับสน กังวลใจ
ค่าครูเท่าไร แล้วนั่น
ค่าครูผมจะแพง ไม่แพง
เป็นไง
ค่าครูผมจะแพง ไม่แพง
จ้ะ
ผมจะชี้แจงแจ้งใจ
เท่าไหร่
เอาให้มาเหอะ แล้วแต่จะให้
แน่
เท่าไรผมก็ทาย ให้ท่าน
เท่าไหร่ก็ได้เหรอ
ยี่สิบห้าสิบหรือจะหยิบแบงค์ร้อย
อะไรนะ
ยี่สิบห้าสิบหรือจะหยิบแบงค์ร้อย
แน่
ตามใจ ถ้าจะปล่อย แบงค์พัน
<laughs> อ๋อนี่มันเท่าไรก็ได้นี่มันกำหนดกฎเกณฑ์เลยเหรอ
โอ้ยไม่ว่ากันอยู่แล้ว
แล้วแต่จะให้
เพราะว่าตำราผมเป็นตำราวิชาทานที่เรียนมา
จ้า
ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องเท่าไหร่เลย
นี่แน่คุณแม่เอามาให้แล้วเห็นไหมล่ะ
เท่าไหร่ก็ได้
แสดงว่าแม่อยากจะรู้ที่ฝันว่าได้แหวนเพชรวงงามอะไรมันจะเกิดขึ้น
ครับ ทีแรกตกใจนึกว่าซองกฐินเขา
<laughs> แหมเขาก็เป็นค่าครูค่าครู
ครับเดี๋ยวผมทำนายทายทักให้นะคุณแม่นะ ได้แล้วนาข้ากำนนเป็นหน้าที่โหนตอนนี้ ตรวจดูตำรา บาลี ที่ครูได้ บ่งชี้สอนฉัน
ฝันว่าได้แหวนเพชรวงเป็นทอง
สิ่งนี้ คือของ มีค่า จะได้ของฝาก จากฟากฟ้า
แน่
ถูกหลัก ตำราความฝัน
เป็นอย่างนั้นเหรอ
รับรองว่าได้ สิ่งดี อยากนักที่จะมี คนได้ ทำไม ถูกทิศ ผิดคำทาย เชิญมาด่าผมได้ครับท่าน
แม่โหรามั่นใจมาก
จะได้ บุตรชาย ในไม่ช้า องค์เทพเทวา ประทาน
โหราทำนายทายทักความฝันของคุณแม่ทั้งสอง
ครับ
ที่แม่ฝันว่าได้แหวนเพชรวงงามนี่ทำนายว่าจะมีเทพบุตรหรือว่ากุลบุตรเข้ามากำเนิดในครรภ์ของแม่ว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วครับ
หากเป็นจริงจังดังโหราได้ทำนายทายทักแล้วเหรอก็ ก็ถือว่าเป็นความฝันอันดีเลิศประเสริฐสีกันเลยทีเดียว
โอ้ยแต่ผมได้ตรวจดูกลับไปกลับมาหลายครั้งหลายคราตำรานั้นบ่งบอกไว้ชัดเจนไม่นานนี่แน่องค์เทพบุตรจะต้องมากำเนิดเกิดในครรภ์ของมารดาทั้งสองแน่
ขอให้เป็นจริงจังดังโหราได้ทำนายทายทักเถอะ ต่อจากนั้นมาไม่นานนักพระมารดาของเจ้านา ก็มีอาการแพ้ท้องอยากจะกินอาหารเข้าไปต่างๆนานา เอ้ย